แล้วเรื่องธรรมะเนี่ยถ้าประพฤตินะประพฤติเข้าสัมสัมมาปฏิบัติเนาะเห็นไหม เดินตามมรรคตามผลใครก็มีสิทธิ์ได้หมดหรอกไม่ได้ยกเว้นหรอก ฮะไม่ได้จำกัดหลวงปู่นั้นหลวงปู่นี้ค่อยจะเป็นน่ะ บวชมาแปดสิบพรรษาน่ะอายุแปดสิบปีค่อยเป็นอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ จริงไหม เออ มันไม่ใช่อย่างนั้นละเรื่องธรรมะ ทุกคนน่ะ มีจิตมีใจมีกิเลสตัณหา ฮะ เพราะฉะนั้นธรรมะมันก็อยู่กับกิเลสนี่แหละทำลายกิเลสมันก็มีธรรมะเท่านั้นแหละ ฮะ จริงไหม เมื่อสิ้นจากกิเลสก็เป็นพระอรหันต์ไม่ใช่เหรอ